พระเจ้าบอกว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลก ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาสามธรรมชาตินี้ เกิดแก่ตาย ทำอย่างไรเราจะพ้นจากสามธรรมชาตินี้ได้ นะ ดังนั้น ให้เรารู้ว่า พุทธศาสนาสอนเรื่องนี้โดยตรง นะ สอนเรื่องการพ้นจากความเกิดความแก่ความตายไม่ต้องตายอีกต่อไปเนี่ยทำอย่างไร นะ ถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ทีนี้ในความเป็นพุทธศาสนาด้วยกันเนี่ย มันมีหลากหลายเหลือเกิน เวลาโยมคุยธรรมะกัน โยมต้องถามว่าคุณสายไหนผมสายนี้นั่นสายนี้ ในเมื่อผู้เจ้าองค์เดียวกัน เหตุใดจึงมีความหลากหลายความแตกต่าง นะ มันต้องมีใครจำมาผิดสักคน หรือมีใครไปเพิ่มเติม เพราะเหตุว่าพระตถาคตยืนยันว่าพระองค์ พูดไม่มีการขัดแย้งกัน สอดรับกันทั้งชีวิต ความสามารถของพระตถาคต นะ พระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดตรัสกับอคิเวสนะ